สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผม เดินทางไปไหนมาไหนเที่ยวกันที่ไหนก็ขอให้มีความสุข เดินทางปลอดภัย ร่ำๆ รวยๆ กันนะครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ วันนี้ผมได้เอื้องสายวิสุทธิ์นะครับผม กล้วยไม้ป่าแท้ตระกูลสายที่ค่อนข้างหายากมากนะครับผม ตาน้องดำนะฮะ สายยาวสมบูรณ์เลย เดี๋ยวผมยืนให้ดูนะฮะ คือสายยาวผมได้มาแค่ 3 กิโลนะฮะ ยาวเป็น 2 เมตรเลย สมบูรณ์มากครับผม ดอกน้องเขาก็สวยใหญ่เท่าไข่ไก่เลยนะฮะ สายวิสุทธิ์นะครับผม เป็นไม้รากอากาศปลูกแบบห้อยหัว พืชอิงอาศัยนะครับผม รากต้นสมบูรณ์นะครับผม ใบก็สวยนะครับผม สักพักเดี๋ยวน้องเขาก็ออกดอกแล้วนะครับ ดูความยาวครับผม สายวิสุทธิ์นะครับผม ผมได้มาแค่ 3 กิโลนะครับผม ได้มาแค่ 3 กิโลเท่านั้น สั่งไป 20 ได้มาแค่ 3 กิโล มันหายากครับผม กว่าจะได้แต่ละกิโลนะครับ สายวิสุทธิ์ค่อนข้างหายากในตระกูลสาย อันนี้ก็กำลังปลูกเมตรกว่านะฮะ วันนี้เราจัดจำหน่ายเอื้องสายวิสุทธิ์นะครับผม กิโลละ 1,400 บาทรวมส่งนะครับผม เดี๋ยวนี้ของนำเข้ายากมากนะครับผม ของนำเข้ายากมากๆ กว่าจะได้ไม้มานะครับผม สายวิสุทธิ์ผมนี้ผมจัดจำหน่ายกิโลละ 1,400 บาทรวมส่งนะครับผม <coughs> 1,400 บาทรวมส่งเนี่ยครับผม ใครเหมา 3 กิโลนี้นะครับผม ใครเหมา 3 กิโลนี้ผมคิดแค่ 3,500 บาทรวมส่งเท่านั้น เอื้องสายวิสุทธิ์กล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผม ถ้าใครอยากรับไปตกแต่งบ้านจัดสวนเป็นไม้ป่าแท้น่าสะสม ตัวนี้ไม่ได้มาบ่อยนะครับผม แล้วก็หายาก เพราะกว่าเขาจะเก็บได้ทีละหน่อยนะคะ มันค่อนข้างยาก มันไม่ได้เจอแบบเลย เพราะเดี๋ยวนี้ไม้มันจะสูญพันธุ์แล้วนะครับผม กิโลละ 1,400 บาทรวมส่งนะครับผม ใครรับหมดนี่ 3 กิโล ผมคิดแค่ 3,500 รวมส่งเท่านั้น โปรโมชั่นปีใหม่นะครับผม ท่านใดสนใจเอื้องสายวิสุทธิ์นะครับผม โทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 095 941 8988 ได้เลยนะครับผม หรือ ID Line ผมก็เป็นเบอร์โทรเช่นกัน คือ ID Line 095 941 8988 เนี่ยครับผม น้องมาสดใสเลย เดี๋ยวน้องก็ออกดอกครับผม ช่วงนี้กล้วยไม้ป่านะครับผม ทิ้งใบกำลังเตรียมออกดอกทั้งหมดนะครับผม เนี่ยครับ สวยยาวมาก ยาวเป็น 2 เมตรเลยฮะ ยาวจริงๆ นะฮะ เอาไปเกาะติดต้นไม้ได้เลย หรือปลูกใส่กระถางแขวนนะครับผม น้องชอบร่มรำไรนะครับผม สายวิสุทธิ์นะครับ มีแค่ 3 กิโลนะครับผม ไม้มาสวยมากเลยนะฮะ กิโลละ 1,400 บาทรวมส่งนะครับผม ใครรับ 3 กิโลหมดนี่ผมคิดแค่ 3,500 บาทรวมส่งเท่านั้น ไม้นำเข้ายากมากครับ เดี๋ยวนี้นายพรานก็ไม่ค่อยเก็บนะฮะ และการขนส่งก็มาลำบากนะฮะ ทุกกิโลสวยหมดเลยนะครับผม ใครสนใจนะ ทักแชทแอดไลน์โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0959418988 ครับ เอื้องสายวิสุทธิ์ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับ สวัสดีครับ